อินเทอร์เน็ต คือ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ซึ่งมีการเชื่อมต่อระหว่างหลาย ๆ เครือข่ายทั่วโลก ผ่านภาษาที่ใช้สื่อสารกันระหว่างคอมพิวเตอร์ หรือที่เรียกว่า โปรโตคอล โดยผู้ใช้สามารถสื่อสารถึงกันได้ในหลาย ๆ ทาง เช่น อีเมล และเว็บบอร์ด นอกจากนี้สามารถสืบค้นข้อมูลและข่าวสารต่าง ๆ รวมทั้งคัดลอกแฟ้มข้อมูลและโปรแกรมมาใช้ได้ Social Network หรือเครือข่ายสังคมออนไลน์ เป็นการที่ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตสร้าง connection กับเพื่อน รวมถึงคนอื่น ๆ ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว ผ่านผู้ให้บริการทาง social network เช่น Facebook Google Plus หรือ Twitter จนทำให้เกิดสังคมเสมือนจริง เราสามารถแชร์ข้อความ รูปภาพ หรือวิดีโอ โดยเพื่อน ๆ ในเครือข่ายสามารถรับรู้และโต้ตอบได้ ทางด้านสถิติ ในปี สองพันสิบสาม คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตมากถึง ยี่สิบหก ล้านคน หรือคิดเป็นกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และใช้งานคิดเป็นเวลากว่า หนึ่งในสาม ของวัน โดยมีการใช้งานผ่าน social network มากที่สุด คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือการอ่านข่าวสารและหนังสือ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายใช้เพื่อค้นหาข้อมูล ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และจากการสำรวจในปี สองพันสิบสี่ social network ที่ได้รับความนิยม ได้แก่ Facebook Google Plus และ ไลน์ Application และยังรวมไปถึง social network อย่าง Instagram และ Twitter ที่มียอดการใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกัน ประโยชน์ของอินเทอร์เน็ต ใช้ในการติดต่อสื่อสาร รวมถึงแบ่งปัน และแสดงความคิดเห็นกับบุคคลอื่นทั่วโลก อาทิ ผ่านแชทรูม หรือเว็บบอร์ด ใช้ค้นหาข้อมูล ข่าวสารต่างๆ มากมายจากทั่วทุกมุมโลกได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว สามารถติดตามความเคลื่อนไหว สถานการณ์ข่าวสารจากทั่วโลกได้อย่างรวดเร็ว สามารถเปิดร้านค้ารวมถึงซื้อสินค้าได้ด้วยตนเอง โดยไม่ต้องเดินทางหรือเดินหาร้านค้า สามารถรับส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ หรืออีเมล ได้ทั้งภายในและภายนอกประเทศ โดยไม่ต้องเสียค่าบริการ โทษของอินเทอร์เน็ต ได้รับข้อมูลที่ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นจริงหรือไม่ เกิดปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์ เช่น การดาวน์โหลดเพลง หนัง หรือรูปภาพอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย ก่อให้เกิดปัญหาด้านอาชญากรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน social network เช่น การล่อลวงให้เสียทรัพย์ และการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ก่อให้เกิดการหมกมุ่นในกลุ่มของเยาวชนที่เข้าไปใช้งานอินเทอร์เน็ต จนทำให้เกิดโรคติดต่อทางอินเทอร์เน็ต หรือทำให้เกิดอันตรายต่อตนเองและสังคมได้
ข้อควรระวังในการใช้อินเทอร์เน็ต ไม่ควรโพสต์รูปถ่ายหรือแชร์รูปส่วนตัวในสถานะสาธารณะ ไม่ควรให้ข้อมูลส่วนตัวกับเว็บไซต์โดยไม่ตรวจสอบ ไม่ควรเช็คอินบอกให้คนอื่นรู้ว่าอยู่ที่ไหน ไม่ควรโชว์สถานะในสังคมออนไลน์เป็นสาธารณะ และควรเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆ สาม เดือน